สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงยามค่ำพี่น้องป้องไปเนาะ หลังจากเลิกงานมาพอน้องเท็นกำลัง เตรียมเมนูพี่น้องป้องไปบ่อะไรห่างเนาะ
สวัสดีครับโอ้เดือด
ปลาสามโตพี่น้องเอ้ย กำลังสิย่างเนาะ เออใส่กระซ้ำแล้วลง อืมอืมสามโต นี่พี่น้องเอ้ยปลาดุกอุ้ย ป่นก็ไปตาสิแสบเนาะลุง
ปลาเนื้อเนาะ
หึ
ดูเนื้อมันก็อร่อยแล้ว
ปลาดุกอุ้ยพี่น้องเอ้ยโลละหกสิบบาทเนาะ แต่ปลาช่อนนะซื้อกับปลาน้องเท็น สี่โตสองร้อยสี่สิบ แต่ปลาดุกอุ้ยโลละ อ่าหกสิบบาทเนาะ ลุงเพิ่นหวานมาขายให้ แล้วพอน้องเท็นจะไปหมักนะคะ เลิกงานมาก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้เมียกิน อันนี้ยัดตะไคร้นะลุง เนื้อยันล้วนพี่น้องปองปลายเนาะ น้องน้ำจ๋า น้ำ ปิดหน้าต่างเข้าไปค่ะลูก แล้วยุงมันจะเข้า
เยอะจังเยอะจังเฮ้ยสุกหรือยังกินด้วยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้หมักเลย
สุกแล้วรถสุกแล้วมากินมา มาเลยมาเลยกำลังสุกเฮ้ย
เฮ้ยวันหลังเราไปกินที่สระเลย
เขาบอกแล้วต้นเอาสาวตรงไหนเนาะ
อืม
สาวข้างล่างเออ
สระข้างคอกวัวข้างบนน่ะนะ
จากการกระท่อม ตรงที่เรา มีกระท่อมมาเลย
ที่เรามีเยมดแดงน่ะ
อืมจากนั่นแหละทางมดแดง
ที่มีบัวที่เรางมหอยเชอรี่น่ะ
อืม
กลับมาจากทำงานก็ทำกับข้าวให้ลูกเมียกินจากครอบครัวนะคะวันนี้พ่อไม่ได้ซื้อกับข้าวมาด้วย พ่อซื้อแต่หมกหนูมา อืม แล้วเพิ่นสิไปมักแล้วมาย่างเนาะ กินแต่ครอบครัวเราก็ เป็นไงลูกน้องข้าไอ้หน่อย ได้อะไรกับข้าวเมื่อเช้านะลุง
ฮะ
คุณเจ้าน่ะ
ทำไม
ได้อะไรกับข้าวไอ้แห้งน่ะ
ต้มหมูเหมือนกัน
อืม
ต้มขาหมูเหมือนกันเลย
บอก โอ้ยหนักไหลเด้ องค์น้อยไปไหนวะ แต่ก่อนนะ
นี่ไงข้าวเก็บไว้เนี่ยอ๋อได้ไปไหนละ ตรงไหนอีกก็นั่นไง
ไม่องค์ลายน้อยแต่ก่อนนะ
ไม่รู้
ใส่ปลาไว้มันจะไม่ไปผมแมลงเนี่ย
แตกแล้วมั้ง
ผัดกะเพรามื้ออื่นนะลุงไปกินกะเพรา ห่อข้าวไปกินไปให้งานตอนเช้าก็ได้ กำลังสิหาเตรียมหม้อ ใส่ปลามักพี่น้องป่องปลาเอ้ย กำลังใส่เครื่องปรุงมักพี่น้องป่องปลาปลาบ่เนี่ยปลาบ่น่ะ มันตัวหน่อยให้บัด ตำบักพริก มีสำนักก็กินสำนั่นนะพี่น้องเอ้ย หมักเครื่องหมักอะไร
เจ๊มาถามอาโม เมื่อกี้เห็นเจ๊ ลงรถมาเอาโมตอนตรามุเราเป็นเจ้าเจ๊นะ เขาถามว่ามาถึงเมื่อไหร่บอกถึงเมื่อวานครับ
อ๋อ
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> โอเคเพิ่นถามว่ามาถึงวันไหน
บอกตอนบอกเยี่ยมเยี่ยม
เออเอาเจมาแล้วบ่
เจ๊สายยายไม่สบายมั้ง
อืมยายอะไรนะ
ยายไม่สบาย
ยายมันตานีนะ
อืมยายซบไม่สบาย
อืม ปกติเจเจเลยเจลุงเทียนจะอยู่กรุงเทพไปน้องเอ้ยเฒ่าเฮียน่ะอยู่สุรินทร์คุมงานอยู่สุรินทร์เนาะ เฒ่าแก่บอกว่าเยี่ยมเยี่ยมบ่พี่นกมาวันไหนบ่
อืม
พี่น้อง ยัดตะไคร้เนาะ ปลาขอกันยัดนะบ่ลุง
อืม
เราจะใส่เกลือใช่ไหม
ใช่
ตามตัวพอดีกินพี่น้องเอ้ย ปกติน่ะเห็นรจนามันทอดลง
อืม
ทอดปลาช่อนแล้วผัดเผ็ดนะผัดไอ้ราดพริกนะ
ก็แต่เขาชอบ
แกงส้มก็อร่อย ปลาช่อนนะแต่มันไม่มี ใบนั่น ดอกแคเนาะ
เสร็จแล้วใส่ไม่ทันใส่เหล็กย่างได้เลย
จ้ะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนของน้องเทนเพิ่นย่างข้างนอกเนาะ น้ำจิ้มก็ตำเองนะพี่น้องจ้ะ น้ำจิ้มสามรสเนาะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นแจ่วปลาร้าลาวเนาะ พอดีแกงส้มเลย ปลาก็ใส่อีอันไอ้โง่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นฮ้องอีโง่อีโง่ก็จักเป็นจั่งใดดอกเป็นเป็นไส้บ่ลุง มันเป็นแบบไหน
เป็นทรายเนี่ยเป็นทรายใหญ่ไงสีดำที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นโค้งๆเหมือนเขาเอ็นน่ะ
ไอ้เหมือนใน
ตุ้มเลยเป็นตุ้มมันใหญ่
อืม
นั่นเขาเรียกตุ้มกับตุ้มมันใหญ่ไง
ตุ้มมันไส้ยาวสีดำเหมือนใน
นั่นแหละ
เหมือนที่เรา
นั่นแหละ
ตะวัดใส่ปลาใช่ไหม
ใช่
ใส่จิ้งหรีดใส่แมงนะ
อ่า
อืมแต่มันเป็นยาว มันมันเป็นรูเข้าไปแล้วมันออกมาไม่ได้ใช่ไหมปลา
ใช่
อ๋อ
เงี้ยตายหัวจะหนอ
<laughs> ปลาย่าง
นี่ขายอังไตรวัด
เออ เพราะว่าปลามันอ่อนอยู่สุกไวอยู่ เหลืองเริ่มเหลืองแล้วข้างหนึ่งอ่ะ มีสำนักก็กินสำนั่นพี่น้องเอ้ย พ่อยังพ่อยังว่าอุ้ยทำไมเลี้ยงปลาได้สวยแท้ว่าซั่น
มันอ้วนนั่นมันด้วย
อืม อ้วน อ้วนมากเลยรจนา ลาบอร่อยไหมเนาะ ถ้าลาบลาบมันจะไม่แซ่บดอก มันใส่ปลาดุกฟู มันมากเลยพี่น้องค่ะ
มันมันเนี่ยมันย่างยาก
ปลาดุกอันนี้ใช่ไหมที่เขาเอามาย่างขายอ่ะ
ใช่
อืม ตัวละสามสิบบาทบ้านยายดอน
นี่แหละรุ่นเดียวกันเลยที่เขาทอดเขาย่างขายนะ
แต่มันจะเล็กกว่านี้
แล้วแต่ไซส์
อืม ผัดเผ็ดปลาดุกเนาะลุงเนาะ
ใช่เอาไปปล่อยที่ลาวไว้นี่ก็มี นั่นน่ะ
บ่มันจะไม่ออกบ่
ฮะ
มันจะไม่ออกจากสระบ่ลุง
ถ้าน้ำล้นมันถึงจะออกถ้าน้ำไม่ล้นมันก็ไม่ออกแล้ว
อืมของปลาเลี้ยงเนาะ
ใช่ ถ้ามันโตไว้ไม่กินหัวอาหารรถเลย
มันบ่แม่นปลาดุกนาเนาะ
ใช่
นี่ก็สิเป็นปลาขอปลาขอจะใส่เกลือละไปนี่
ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นั่นไง
นี่ค่ะเสร็จหรือยัง
หิวหิวข้าวเลยเด็กๆ โทรหาน้องกรณ์หรือยัง มาดูดากนะ จ้า ปลาเขาใส่อีโง่ ปลาโทษพี่น้องบอกว่าค่อยขอดูหน่อยสิ โอ้ยไฟจะต่อบลุงหมดพรภัยจะลงเนาะ อืม พี่น้องป่องไปหมดจอมากินนำกันนะพี่น้องเด้อฮะกระซุกหางหนึ่งเนาะ
อืม
แต่สวยมากเลยนะลุง
มาสุกข้างหนึ่งก่อน
ลุงใส่อะไรบ้างหมักซีอิ๊วรสดีชูรสใช่ไหม
ใช่ ครับผมแต่ทุกอย่าง
นึกถึงตอนในตะวันเลี้ยงเนาะตอนนั้นอะ ตอนที่มีท้องอีมิวป่าวะ ที่ย่างสุกแทบไม่ทันนะ
ตัวน้อยนั่นนะ
อืมเท่าเท่าเท่าสองนิ้วน่ะนะ
ที่ว่า มาจากบ่อดินแถวไหนไหมเนาะ
อืม ไม่ได้ให้บ่าวไปเลี้ยงแบบนี้นะเฮ้ย
ปลาดุกอุ้ยมันโตไว้
ปนเหมือนปนเหมือนจะเนื้อเยอะนะนี่ เนาะ
เยอะสิเนื้อปลาเนี่ย เนื้อมันเยอะ
เนื้อเยอะใช่ไหม
ใช่ ปลาเนี่ยกำลังถ้าลาบก็พอดีแล้วเนี่ย
ลาบ
อืมย่างเสร็จแล้วก็ลาบอาหารไทย
แต่ถ้า ผัดเผ็ดปลาดุกก็อร่อยนะนี่
อืม
ปลามันอ่อนไงลุงหั่นเป็นแว่นๆนะ
อืม
พี่น้องเอ้ยขีดลวกแล้วก็อยากเด้ บ้านเขาเจ้าจะกินข้าวแล้วซึ่งเรายังย่างอยู่เนาะเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย ดีแล้วล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเท็นเนี่ยด้วยจ้าเนาะ จะสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปหายายเนาะ ค่อยย่างค่อยเดินไปลงแล้วทีนี้ยายเขามองไม่เห็นเนาะ จะจุดเตา ยายน่ะ มีมียางมียางนิดหนึ่งจะให้จะจุดเตาหุงข้าวเนาะมื้อนี้นะ ไปเลยใครใครอนนท์อนนท์จ้า แต่ ก่อไฟให้ยายหน่อยยายยายยายมองไม่เห็นกะแบบ บ่มีแห้งจุดไฟแสกบ่นี่นะบ่เห็นหุงแล้วนะพี่น้องเอ้ย เอาเลยไปก่อเตาให้แบบนี้ ก่อเตาเตาฟืนเตาถ่านแล้วก็หุงข้าวเองเนาะ แต่ดูหน้าหน้าหน้าน่ะเปลี่ยนแล้วนะลุงแก่แล้วนะอืม ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนเย็นน่ะก็นางงานเพิ่นก็มาคู่มื้อนั่นแหละ
กินไม่อิ่มบ่เฮ้ย
ซื้อกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นซื้อข้าวซื้อหยังล่ะน้ำข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นดูแลทุกอย่างร้านเพิ่นเนาะ แต่ว่ากลางเว็นเพิ่นก็ต้องไปเฮ็ดงาน โอ้น้ำมันเยอะมากเลย ถ้าถ้าปกติถ้าตัวเท่านี้เกือบห้าสิบนะนี่ลุง
อืม
ถ้าเขาย่างจริงๆแต่แต่ว่าเขาจะไม่เอาใหญ่ขนาดนี้ เอาประมาณตัวละสามสิบบาทนะ
ใช่
เนาะ
น้อยกว่าข้อมือนิดหน่อย
ใช่ มาคราวนี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีวันแรกก็ เฒ่าแก่บอกว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลุงทำงานเนาะ